ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาว หลายคนก็ ตั้งใจจะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ โดยการไปเที่ยวนะ ออกไปต่างจังหวัด เลือกสถานที่ ที่พิเศษ ซึ่งก็ หมายถึงนอกจากเป็นที่ท่องเที่ยว แล้วก็ยังต้องเป็นที่ที่มีทัศนียภาพสวยงาม ยิ่งเป็น สถานที่ Amazing ได้ยิ่งดี บางคนก็ ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว บางคนก็ ตั้งใจว่าเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะ เดินทางแล้ว ในการไป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการไป เที่ยว ในสถานที่ที่พิเศษ ซึ่งส่วนใหญ่ก็หมายถึงการค้างคืนค้างแรม ในต่างจังหวัดเนี่ย หลายคนก็ตั้งใจว่าจะ เป็นการให้รางวัลกับตัวเอง หลังจากที่ ทำงาน หนักมาตลอดทั้งปีหรือว่าทำงานที่น่าเบื่อมาตลอดทั้งปี ก็ ให้รางวัลนะแก่ตัวเอง หรือว่า เพิ่มสีสันให้แก่ชีวิตของตัวเอง ในช่วงเวลาที่ถือว่า พิเศษ หลายคนก็ ไปเที่ยวเพราะว่า อดรนทนไม่ได้นะ เห็นคนรู้จักใครต่อใครเขาก็ไปเที่ยวกัน เขาไปเที่ยวไม่พอเขาถ่ายรูป นะเซลฟี่ขึ้น เฟซบุ๊ก คนนี้ก็ไปคนนั้นก็ไปนะแต่ละที่แต่ละแห่งก็สวยงาม ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ย เราจะไม่ไปได้อย่างไร นะ มันเกิดอาการที่ว่าอดรนทนไม่ได้ ขอไปบ้าง ฉันก็ต้องไปบ้าง มันมีลักษณะของการเปรียบเทียบแล้วก็การแข่งขัน อยู่ในที หรือบางทีก็อาจจะ ไปเพื่อจะได้ไปอวด ไปทั้งทีก็ไปอวด ว่าฉันได้ไปที่นั่นที่นี่ที่ Amazing นะ ไม่ได้ไปเพียงเพื่อ นะหาความสุขความสำราญ แต่ก็อยากจะอวดนะว่าฉันได้ ไปที่ที่พิเศษ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็น เรียกว่า ภาคบังคับเลยนะ ไปไหนก็ต้องถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ ประกาศให้โลกรู้ เพื่อให้ใครๆเขาอิจฉาว่านี่โอ้ย ฉันได้ไปที่ที่มันพิเศษ นะเป็นการ ช่วยพนออัตตาให้ ให้ฟูขึ้น ไม่ใช่แค่ ได้สัมผัสกับความสุข ความบันเทิงจากการกินการดื่มการเสพแต่ว่า ยังได้ทำอะไรให้ ใครๆเขา อิจฉา นะหรือว่า ชื่นชมยกนิ้วนะ อันนี้มันก็เป็นเรียกว่าเทรนด์นะของ การท่องเที่ยวในยุคนี้โดยเฉพาะในเทศกาลที่พิเศษ ทุกคนก็คงคิดแบบนี้นะมันก็เลย ทำให้คนอื่นเนี่ยที่หากว่าไม่ได้ไป ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนในเทศกาลแบบนี้ก็จะรู้สึก ว่า เสียเปรียบรู้สึกด้อยขึ้นมา เกิด แรงกระตุ้นแรงผลักดันว่า ฉันก็ต้องไปบ้าง นะ อย่างน้อยก็ กลับมาแล้วก็มี เรื่องจะพูดคุยหรือเรื่องจะอวดใครได้นะ ทีนี้เด็กๆเนี่ยหรือแม้แต่วัยรุ่นเนี่ยถ้าหากว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลย เวลา เจอเพื่อนๆในโรงเรียน ในมหาลัย เขาคุยกันว่าไปเที่ยวที่โน่นเที่ยวที่นี่บางคนโน่นไปถึงฮ่องกง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปแล้วฮ่องกงมันไม่น่าไปแล้วอาจจะไป ญี่ปุ่นไปเกาหลีหรือบางคนไปเชียงใหม่ ไปภูเก็ตเนี่ย อวดกัน แต่ว่าถ้าฉันไม่ได้ไปเลยที่ไหนเนี่ยโหรู้สึก อับอายนะ เป็นอย่างนี้ไปนะมันก็เลยทำให้ จะต้องดิ้นรน ใช้เวลาช่วงนี้ ที่เราลองวีเอ็นเนี่ย ในการไปเที่ยว ที่ไม่คิดจะไปเที่ยวเนี่ยพอเห็น Facebook ของเพื่อนคนนั้นคนนี้เขาไปที่นั่นที่นี่กัน ไม่ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็ต้องไปบ้างแล้ว สามสิบ สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งไปเลย อันนี้เมื่อจะไปด้วยเหตุผลอะไรเนี่ย หลายคนก็ ต้องอดไม่ได้นะต้องเตรียม ข้าวของสัมภาระ และที่ จะลืมไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้เนี่ย ยุคนี้ ก็คือโทรศัพท์มือถือ ลืมอะไรก็ลืมได้นะแต่ว่าอย่าลืมโทรศัพท์มือถือแล้วกัน เพราะถ้าลืมโทรศัพท์มือถือแล้วมัน เหมือนกับหมดสนุกไปเลย ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเนี่ย จะ ใช้โทรศัพท์มือถือในการ อำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยว ในการจ่ายเงินในการไป หาร้านที่อร่อย เดี๋ยวนี้จะไปกินอะไรก็ต้องดูรีวิวนะ ว่า ร้านนั้นร้านนี้เนี่ยรีวิวเนี่ยกี่ดาว นะ ก็ได้ ไปกิน อาหารรสชาติที่อร่อย รสชาติที่แปลก นะ ก็อาศัยโทรศัพท์มือถือนี่แหละยังไม่นับว่าเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือในการจ่ายเงิน ที่สำคัญคือใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายรูป ไปเที่ยวที่ไหนแล้วไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้เซลฟี่เนี่ยมัน มันเหมือนกับว่า ไม่ได้ไปเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ไม่ไม่มีรูปจะไปอวดนะ เพื่อนๆว่าฉันได้ไปที่นั่นที่นี่ แต่สิ่งหนึ่งนะ ที่ สำคัญกว่าโทรศัพท์มือถือแล้วก็จะลืมไม่ได้เลย ก็คืออย่าลืมสตินะ จริงแล้วเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยลืมได้นะแต่ถ้าลืมสติเนี่ย โอ้แย่เลยนะ แม้ว่า จะเป็นการไปเที่ยวก็ตาม ที่จริงเนี่ยก็เพราะไปเที่ยวนั่นแหละนะ สติจึงเป็นสิ่งที่ลืมไม่ได้ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะว่า ไปเที่ยวแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า เจอสิ่งถูกอกถูกใจเกิดความสนุกสนานบันเทิง ถ้าปล่อยใจให้ สนุก จนลืมเนื้อลืมตัวนี่ มันเกิดปัญหานะ สติเนี่ยสำคัญทีเดียวนะ แม้จะเป็นการไปเที่ยวเนี่ยเพราะมันช่วยรักษาใจ ไม่ให้ ความหลงเข้ามาครอบงำ เวลาเที่ยวแล้วก็สนุกเนี่ย ถ้าปล่อยใจให้สนุกสุดเหวี่ยงเนี่ยนะมันก็ สามารถจะ เกิดอาการลืมเนื้อลืมตัวหรือหมดเนื้อหมดตัวได้ แล้วพอลืมเนื้อลืมตัวนะมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุรถยนต์ หรือว่า นะการ เข้าห้องน้ำการ ลงบันไดหรือแม้แต่กินข้าว มีคนที่ เรียกว่า เจ็บป่วยหรือว่าบาดเจ็บ เพราะว่า สนุกจนลืมเนื้อลืมตัวนี่แหละ และที่สุดจะลืมเนื้อลืมตัวเพราะขาดสตินะ สติมันช่วยให้ เราเนี่ย ไม่สนุกนะจนลืมตัว สนุกว่าดีแต่ถ้าสนุกมากไปจะลืมเนื้อลืมตัวนี่อันตรายแล้ว และมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุนะ ถ้าขาดสติแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ พ่ายแพ้ต่อสิ่งล่อเราเย้ายวนได้ และสิ่งล่อเราเย้ายวนหลายอย่างเนี่ยมันพาไปสู่ ความตกต่ำย่ำแย่นะ เช่นพอสนุกจนลืมตัวเนี่ยมันก็ เผลอนะเข้าหา หรือตกเป็นเหยื่อของ เหล้า แทนที่จะกินเหล้าแต่พอประมาณหรือ ไม่แตะหรือก็กินเข้าไป นะจน ขาดสติยิ่งกว่าเดิม ขับรถก็เกิดอุบัติเหตุ ถ้าไม่ใช่แค่เหล้าเดียวนะบางทียาเสพติด นะ หรือว่าเซ็กเนี่ย คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะพลาดท่าเสียที เพราะว่า สนุกจนลืมตัว นะเหล้า ยาเสพติดเซ็ก นะ และอะไรอีกมากมายที่มันล่อเราเย้ายวนให้ พลาดพลั้ง หรือว่าทำอะไรที่เป็นโทษ นี่เป็นว่าคนเนี่ยไม่เห็นความสำคัญของสตินะ ว่า แม้จะไปเที่ยวเนี่ย แม้จะไม่ได้มาวัดไม่ได้มาทำงานเนี่ยสติก็สำคัญ ลืมโทรศัพท์มือถือลืมได้แต่ลืมสตินี่ไม่ได้เลย อย่างที่เราทราบนะคนก็ ตายกัน ปีละหลายคนในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ก็เพราะความขาดสติ สนุกเพลิดเพลินกินเหล้าเมาไม้เสร็จแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ้าง บางที ปีเก่ายังไม่ทันจะสิ้นสุดเลยตายซะแล้ว อย่างที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านหลายคน ไม่ใช่ชาวบ้านเดียวชาวเมืองด้วย หรือไม่งั้นก็ ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะ ชกต่อยตีกันจนตาย แทนที่จะ ต้อนรับปีใหม่ก็ต้องไป ไปสู่ปรโลก นะ และมันไม่ใช่แค่ความสนุกนะ จนลืมเนื้อลืมตัวเนี่ย บางคนเนี่ย เจอความทุกข์นะ แทนที่จะสนุก อย่างที่หวัง บอกว่า เจอความผิดหวัง อันนี้ก็เป็นกันเยอะนะ หลายคนเนี่ยตั้งใจวางแผนอย่างดีนะ จะใช้เวลาช่วง ช่วงหยุดยาวนี่แหละ เพื่อจะตักตวงความสุข จะได้พบสิ่งที่เป็น Amazing จะทำให้ ใจมันมันชุ่มฉ่ำด้วยความสุข แต่หลายคนกลับลงเอยด้วย ความทุกข์นะ เพราะผิดหวัง ผิดหวังนี่เพราะอะไรเพราะว่า ไปถึงที่หมายแล้ว ทุกอย่างแม้จะเป็นไปตามแผน แต่มันไม่เห็นสุข อย่างที่คาดหวังเลย หลายคนก็ผิดหวังนะ ไม่ว่าจะไป เที่ยวเกาะ ท่องทะเลหรือว่าไป ขึ้นเขา หมายมั่นว่าเนี่ยจะ สุขนะเต็มที่เลย แต่พอไปถึงแล้ว มันก็ไม่เห็นสุขอย่างที่คาดหวังเลย ที่จริงเนี่ย ไอ้ที่ที่ไปนี่มันไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่ว่า เป็นเพราะความคาดหวังที่ตั้งไว้สูง แม้ว่าความสุขที่ เราได้รับจากการไปสถานที่ต่างๆเนี่ย สมมติคะแนนเนี่ย ให้ได้มาแปดคะแนน แต่มันก็ถือว่าน้อยนะถ้าตั้งความหวังไว้สิบคะแนนนะ แต่ถ้าหากว่าตั้งความหวังไว้แค่ห้าคะแนนเนี่ย ไอ้แปดนี้ก็ถือว่ามากทีเดียว คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยวางใจไม่ถูกนะ คิดแต่จะไปเที่ยว แต่การไปเที่ยวเนี่ยมันต้องอาศัยการวางใจให้ถูกด้วย แม้จะไปถึงที่หมายได้ถูกต้องนะ ไปถูกที่ถูกเวลา ตามแผน แต่วางใจไม่ถูกนี่มันก็ทุกข์นะ ทุกข์เพราะความผิดหวัง ผิดหวังที่ไม่ ไม่เห็นสนุกหรือมีความสุขอย่างที่ คาดเลย อันนี้มันไม่ใช่เพราะว่าเป็นความผิดของสถานที่นะ แต่เป็นเพราะวางใจไม่ถูกนะ ตั้งความหวังไว้สูงหรือว่าไปยึดติดกับความคาดหวัง ทั้งที่สิ่งที่ได้รับเนี่ย นะมันก็ เป็นความสุขที่ ก็ไม่น้อยนะ แต่ถ้ามันน้อยกว่าความคาดหวังนี่มันคือทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์นะ แล้วคนที่ไปเที่ยวเนี่ย นะ มีความทุกข์ก็เพราะเหตุนี้แหละ ไม่ใช่ทุกข์เพราะลืมตัวขาดสตินะแต่เพราะวางใจไม่ถูก ซึ่งจะว่าไปมันก็เป็นผลจากการที่ ไม่มีสติรู้ทันนะ ไปยึดมั่นถือมั่นกับความคาดหวัง หรือบางทีเนี่ย ตั้งใจว่าจะได้ไปชื่นชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า หรือว่าชมพระอาทิตย์ตก นะ แต่ปรากฏว่า มีเหตุให้ นะ ไปไม่ทัน ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าไปทันแต่ว่ามันมีเมฆมาบัง นะ โอ้ยเสียใจมากเลย ที่จริงไอ้ทัศนียภาพที่เห็นมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะถึงแม้จะมีเมฆบัง แต่ธรรมชาติเบื้องหน้าก็สวย ไม่ว่าที่ขึ้นหรือที่ตกแต่พอตั้งความหวังไว้สูงเนี่ย ไอ้ความสวยงาม พอมันไม่ได้ดั่งใจมันก็กลายเป็น ความ หม่นหมองไปเลย บางคนตั้งใจนะจะได้เห็นจะได้ดูทะเลหมอก นะ ยามเช้า แต่ว่า หมอกเนี่ยมันไม่มากนะถึงขั้นเรียกว่าเป็นทะเล เพราะว่า ภูมิอากาศมันก็มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ตั้งใจเต็มที่คาดหวัง เกินร้อยเลยนะที่จะได้เห็นแต่พอ ไม่ได้เห็นเนี่ย เสียใจผิดหวัง จริงๆเนี่ยถ้าไม่ตั้งความหวังไว้สูงนะ ก็จะมีความสุขได้ไม่ยากนะเพราะว่าสิ่งที่เห็นเบื้องหน้ามันก็สวยอยู่แล้ว นะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าไปเห็นภาพนะ ที่เขาโฆษณากันเนาะตรงเนี้ยโอ้โหภาพมันสวยเขาเอาภาพถ่ายมาให้ดู อยากเห็นภาพอย่างนั้นมั่งด้วยตาตัวเอง หรืออาจจะไม่รู้ว่าภาพที่เขามาโชว์เนี่ยนะมันเป็นภาพที่ ผ่านการปรุงแต่งหรือว่าผ่านการทำโฟโต้ช็อปหรือว่าอาจจะเป็นภาพที่ ต้องอาศัย โชค อุตส่าห์มารอ หลายวัน เพื่อมาเจอโมเมนต์เนี่ย และถ่าย แล้วก็มาโฆษณากัน เราเห็นก็อยากจะ ได้สัมผัสกับ บรรยากาศแบบนั้นบ้าง ตั้งความหวังไว้สูง แต่พอภาพที่เห็นนี่มันไม่เป็นถึงขนาดนั้น เสียใจ ทั้งที่ถ้าไม่มีความหวังหรือตั้งความหวังไว้สูงนะโอ้ก็จะมีความสุขนะโอ้มันสวย เป็นอย่างนี้เยอะนะ หรือบางครั้งเนี่ย ตั้งเป้าว่าจะไปที่นี่เนี่ย จะเป็นทะเลจะเป็นเกาะจะเป็นภูเขา แต่บังเอิญ ไปไม่ได้ เพราะว่าที่พักไม่มี ต้องไปพักที่อื่น แค่นี้ก็ทำให้หลายคนนี่เสียใจนะผิดหวังโมโห เพราะอะไรนะเพราะมันไม่ได้เป็นไปดังใจ ทั้งที่ที่ไปเนี่ยก็สวยนะ แต่เพราะความผิดหวังที่มันครอบครองใจ มันก็เลยบิดบดบัง ใจบดบังตาไม่ให้เห็นความสวยงาม คนเราเนี่ยจะไปที่ไหนแล้วมีความสุข มันไม่ใช่ว่าสถานที่สวยงามอย่างเดียวนะใจมันต้องผ่อนคลาย แต่ถ้าใจมันมีความหม่นหมองมีความผิดหวังเพราะว่าไม่ได้ไปอย่างที่ตั้งเป้าเอาไว้ มันก็คอยมันก็เป็นอารมณ์ที่ว่ามันก็บดบังทำให้ ไม่เห็นความสวยงามของสถานที่ อาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตกสวยยังไงก็มองไม่เห็นแล้วเพราะว่ามัน ใจมันกลุ่นอยู่กับความผิดหวังว่าไม่ได้ไปที่นั่น แต่ถ้ามีสตินะอ๋อรู้นะเห็น อาการของใจ นะ ที่มัน มีอารมณ์พวกนี้ครอบงำ สตินี่มันช่วยรักษาใจให้ ผ่องใสเบิกบานได้ไม่ปล่อยให้อารมณ์พวกนี้เข้ามาครอบงำ หรือน้อยๆเนี่ยก็ให้รู้จักวาง ความคาดหวังนะ ยอมรับทุกอย่างที่ปรากฏ แก่เรา ในปัจจุบัน ถ้าวางใจแบบนี้นะก็คือว่า ลดความคาดหวังหรือไม่ยึดมั่นกับความคาดหวัง ยอมรับทุกอย่างที่ ผ่านเข้ามา หรือพร้อมที่จะชื่นชมทุกอย่าง ทุกสิ่งที่หรือทุกภาพที่มันปรากฏแก่สายตาของเรา โดยที่ไม่มีความคาดหวัง นะ ล่วงหน้าเอาไว้เนี่ย มันมีความสุขได้ไม่ยากนะ แต่คนผู้คนเยอะไม่น้อยเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ย วางใจไม่ถูก นะ นอกจาก ขาดสติแล้ว ก็ยังยึดมั่นถือมั่นความคาดหวัง เพราะแม้ว่าจะไปในที่ที่สวยงามเพียงใดเนี่ยมันก็ แทนที่ได้ความสุขกลับได้ความทุกข์ บางที หงุดหงิดตั้งแต่เริ่มต้นเดินทางแล้วเพราะว่า เพื่อนร่วมทีมหรือคนในครอบครัวเขาตื่นสายออกรถช้า แค่นี้ก็ทำให้บางคนนี่หงุดหงิดโมโห ทั้งที่ไปเที่ยวแท้ๆนะแต่ก็ยัง เอาจริงเอาจังนะเอาเป็นเอาตายนะกับ เวลา และกำหนดการเดินทาง นะ แต่ถ้าว่าทำใจสบายๆผ่อนคลาย นะยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ยึดติดถือมั่นความคาดหวัง ก็จะพบความสุขได้ไม่ยาก และเวลามีความสุขแล้วให้มีสติเอาไว้นะอย่าไป เพลิดเพลินกับกับความสุข จนลืมเนื้อลืมตัว และที่สำคัญคือว่า ในโอกาสที่เราจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ใครๆก็อยากจะได้ความสุข หรือได้สัมผัสความสุข แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดโอกาสให้ ตนเองได้รู้จักกับความสุขอีกแบบหนึ่งบ้าง ก็จะดีนะ คือความสุขที่คนรู้จักที่คนไขว่คว้า ใฝ่หาเนี่ยในช่วงเนี้ย หรือช่วงไหนก็ตามเนี่ยคือความสุขที่เกิดจากการกินดื่มเที่ยวเล่นช็อป ยิ่งเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสนี่นะโอ้ เรียกว่าคนก็นึกถึงเรื่องการกินการดื่มการเที่ยวการเล่นการช็อปเนี่ย อันนี้เราเป็นความสุขจากการเสพนะ ไม่ว่าจะกินอาหารอร่อยดื่มเหล้า เที่ยวห้าง หรือว่าเที่ยวต่างจังหวัด เล่นนะ ไม่ใช่แค่เล่นดนตรีนะบางทีเล่นการพนัน หรือว่าช็อปเนี่ยนะ ปีใหม่บางทีก็ต้องช็อปให้กระจุยเนี่ย ให้ความสุขแบบนี้เนี่ย มันก็มีรสชาตินะ แต่มันจะเป็นความสุขที่ เจือไปด้วยทุกข์มาก ลองรู้จักกับความสุขอีกแบบหนึ่งที่ดีกว่าประณีตกว่านะคือความสุขจากความสงบ ไอ้ความสุขจากการกินดื่มเที่ยวเล่นเนี่ยเป็นความสุข ที่เกิดจากการเร้าจิต กระตุ้นกาย นะ ซึ่งต่างจากความสุขที่เกิดจากความสงบ ไอ้ความสุขประเภทหลังเนี่ย ประเสริฐกว่ามากนะ แล้วก็ ทำให้เราไม่ต้องเป็นทาสของเงินเพราะว่าไม่ต้องมีเงินก็ พบความสงบได้ หลายคนเนี่ยก็เลือกที่จะใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยมาหาความสงบในจิตใจด้วยการมาเข้าวัดปฏิบัติธรรม สำหรับบางคนนี่ถือเป็นเรื่องที่ น่าเบื่อนะ แต่จริงเนี่ยมันเป็นการให้รางวัลกับ ชีวิตจิตใจที่ประเสริฐมากเพราะว่า ความสุขชนิดนี้แหละนะที่มันจะช่วยหล่อเลี้ยงใจ ในยามที่ เจอกับสิ่งที่ไม่ถูกใจในยามที่เจอกับความผันผวนปรวนแปร ถ้ารู้จักความสงบใจได้มันก็ไม่ต้องไปหันไม่ต้องหันไปพึ่ง เหล้าไม่ต้องไปหันไปพึ่งยาหรือว่าการเที่ยว เพื่อที่จะคลายเครียด ซึ่ง ถ้าไม่รู้จักประมาณนี่ก็สร้างปัญหาไม่ใช่แค่ปัญหาการเงินแต่รวมถึงปัญหาสุขภาพ แล้วก็ปัญหาจิตใจเพราะว่า บางทีก็ทำให้ติดนะ ติดเหล้าติดยา หรือว่า ทำให้ เครียดเพราะหนี้สิน งั้นรู้จักหาความสงบ ซึ่งเป็นที่มาแห่งความสุขของจิตใจ ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้เนี่ยก็จะดีมากเลย นะ แต่แน่นอนนะมันก็จะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะ พบกับความสุขชนิดนี้ได้ โดยเร็ววันนะ ไอ้ความสุขชนิดนี้มันต้องใช้เวลาไม่เหมือนความสุขจากการเสพนี่ เสพปุ๊บก็สุขปั๊บเลย แต่ว่า มันสุขไม่นาน แล้วก็มันเจอไปด้วยโทษ ถ้าเสพมากลืมเนื้อลืมตัวก็เสียผู้เสียคน หรือเกิดโรคเกิดภัย แต่ความสงบเนี่ยมันช่วยเยียวยารักษาใจ ถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นช้านะแต่ว่า ก็จะอยู่ได้นานแล้วก็ บำรุงเลี้ยงจิตใจได้ดีกว่า เอาข้าวนี้พุทธนี้นะกราบพระพร้อมกัน